ผมพูดได้เต็มปากว่าผมคุยกับพี่เขาอยู่นะครับแล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยด้วยอยู่ตอนนี้แต่ เราทั้งสองคนยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนนะครับเพราะว่าบังเอิญว่าผมกับพี่เขามีเป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องคำนี้มากๆนะครับผมแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดวันไหนที่เราสองคนเลือกที่จะใช้คำว่าแฟนขึ้นมาเนี่ย ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยาเนี่ยติดจรวดแน่นอนนะครับเดี๋ยวพี่เขาไม่รอผม
ในที่สุดก็แกรนด์โอเพ่นนิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างแอฟ ทักษอรกับนนกุลชานนท์เพราะนนกุลได้ออกมาเปิดอกยอมรับว่าตอนนี้คุยกับแอฟคนเดียวแถมเป็นฝ่ายไปจีบแอฟก่อนพร้อมบอกว่ายิ่งได้คุยก็ยิ่งรู้สึกชอบแอฟมากขึ้นเรื่อยๆส่วนตอนนี้ทั้งคู่ยังไม่ใช้คำว่าแฟนแต่ถ้าขยับเป็นแฟนเมื่อไหร่แล้วก็ติดจรวดเป็นภรรยาเลยเพราะนนกุลบอกว่ากลัวพี่เขาไม่รอผมสำหรับจุดเริ่มต้นความรักทั้งคู่ได้เจอกันครั้งแรกในปี 2565 จากการจับมือรับบทพระนางคู่กันครั้งแรกในซีรีส์ฟอร์มยักษ์แห่งปี Find Yourself หารักด้วยใจเธอของค่าย GMMTV รีเมคจากจีนสู่เวอร์ชันไทยเป็นเรื่องราวรักต่างวัยระหว่างหญิงสาววัย 38 กับหนุ่มรุ่นน้องที่เป็นเด็กฝึกงานในออฟฟิศซึ่งอายุน้อยกว่า 15 ปีส่วนในชีวิตจริงแอฟกับนนกุลอายุห่างกัน 16 ปีแอฟเคยเล่าในรายการเติ้ลรู้โลกรู้ว่าเคยทดลองเป็นแฟนกับนนกุล โดยนนกุลชวนเธอทำเวิร์กช็อปด้วยการทดลองเป็นแฟนกันทางโทรศัพท์ โดยทั้งคู่จะสวม character ตัวละครในเรื่อง แล้วคุยโทรศัพท์เหมือนเป็นแฟนกันวันละ 15-30 นาที แอฟก็ตอบตกลง เพราะเห็นว่าเป็นวิธีการที่แปลกใหม่ดี วันแรกของการเวิร์กช็อปพอนนกุลโทรมาแอฟรู้สึกเขินและไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี ประกอบกับตอนนั้นแอฟไม่สบายพอดี เลยใช้เป็นข้ออ้างว่าเจ็บคอ ให้นนกุลพูดอยู่คนเดียว วันต่อๆมาแอฟรู้สึกเปิดใจให้กับการเวิร์กช็อปนี้และกล้าพูดมากขึ้น บางครั้งทั้งคู่ก็คุยกันโดยอ้างอิงจากสถานการณ์ในชีวิตจริง แอฟบอกว่าแรกๆนนกุลเป๊ะมากเหมือนเขาจับเวลาอยู่ พอครบ 15 นาทีเขาก็วางหู แต่มาหลังๆเขาเริ่มคุยจนเลยเวลา จากการเวิร์กช็อปและการถ่ายทำซีรีส์ทำให้ทั้งคู่สนิทกันมากขึ้น จนนนกุลเริ่มรอแอฟกลับบ้านพร้อมกัน แอฟบอกถึงแม้นนกุลจะถ่ายจบก่อน แต่เขาก็รอเธอเพื่อจะได้กลับบ้านด้วยกันเสมอ แต่มีอยู่วันหนึ่งมีการถ่ายฉากเมาและตามด้วยฉากเลิฟซีน หลังถ่ายจบนนกุลรีบกลับบ้านทันทีโดยที่ไม่รอแอฟเหมือนเคย พอแอฟออกมาถึงได้รู้ว่านนกุลกลับไปแล้ว แอฟต้องมานั่งคิดว่าตัวเองทำอะไรผิดหรือเปล่า ซึ่งจุดนี้หลายคนเดาว่านนกุลน่าจะเขินแอฟความจิ้นทั้งคู่ได้เริ่มถูกพูดถึงเรื่อยๆ หลังจากที่แอฟโพสต์ภาพคู่ครั้งแรกกับนนกุล เพื่ออวยพรวันเกิดอายุ 26 ปีของฝ่ายชาย และยังมีคลิปฟินๆจากนนกุลในช่วงพักเบรกกองถ่ายออกมาตอกย้ำกระแสจิ้น แต่ในขณะเดียวกันแอฟก็ยังถูกจับจิ้นกับอีกหนึ่งหนุ่มสุดฮอตนั่นก็คือทิมพิธาที่ช่วงนั้นนั่งแทนว่าที่นายกคนที่ 30 ของประเทศไทย และกลายเป็นประเด็นฮือฮาเลยทีเดียว หลังมีภาพร่วมเฟรมของแอฟกับทิมที่งานคอนเสิร์ตออเคสตรา เนื่องจากทั้งสองคนก็แอบมีกองเชียร์อยู่เนืองๆ เพราะเห็นว่าทั้งคู่มีการกดไลค์คอมเมนต์กันอยู่บ่อยๆ และมีความสนิทสนมเป็นเพื่อนกัน หลายคนจึงอยากให้ข้าม friend zone เพราะดูเหมาะสมน่ารักดีแต่ก่อนที่ฝ่ายเชียร์แอฟทิมจะคิดไปไกล ก็มีแฟนๆที่เชียร์คู่แอฟนนกุลเข้ามาเบรก และจับสังเกตว่าคนที่เดินทางมาดูคอนเสิร์ตพร้อมแอฟคือนนกุล และจากที่ธรรมดาก็ดูพิเศษขึ้นมาทันที เมื่อมีภาพของนนกุลที่คอยดูแลแอฟและน้องปีใหม่ ด้วยการถือของให้จนกลายเป็นข่าวฮือฮาและทั้งคู่ก็ดูจะมีพิรุธเล็กๆ จากการตอบคำถามของคนรอบข้างแถมวันเกิดอายุครบ 27 ปีของนนกุล นอกจากที่แอฟจะโพสต์อวยพรแล้ว เธอยังไปเซอร์ไพรส์กลางงานแฟนมีตติ้งของนนกุลด้วย ทำให้พลังแรงเชียร์คู่นี้ไต่ระดับขึ้นมาอย่างมาก แต่เสียงเชียร์ฝั่งทิมพิธาก็ยังตีคู่กันมาอย่างสูสีแอฟเคยเปิดใจผ่านรายการ The Standard Pop ว่าแม้จะเคยแต่งงานและหย่าแต่ก็มีคนที่ยอมรับ โดยในบางช่วงบางตอน แอฟได้บอกว่าแก่แล้วนะ หย่ามาแล้วด้วยนะ มีลูกติดแล้วด้วยนะ 40 แล้วนะคืออยากจะบอกว่าเชื่อไหม มีคนที่เขายอมรับและให้คุณค่ากับเราในก้อนนี้ ใช่ เราอายุ 40 เราผ่านการแต่งงานมาแล้ว เราผ่านการหย่ามาแล้ว แล้วเราก็มีลูกติดมาแล้ว แต่ไอ้ก้อนก้อนนี้เราให้คุณค่ากับมันนะ คนทั่วไปอาจจะพูดว่ามีตำหนิ แต่ตำหนิทั้งหมดนี้เขายอมรับมันได้ และชื่นชมมัน มันมีจริงๆค่ะเราไม่ได้แชร์หรืออยากพูดว่าเราเป็นยังไง แต่ตรงนี้มันอาจเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับผู้หญิงที่โตมาถึงจุดนี้ แล้วทุกอย่างไม่ได้ราบรื่น แต่สุดท้ายมันมีคนนั้นจริงๆ หรือหลายคนด้วยซ้ำที่เขาชื่นชม เห็นคุณค่าและพร้อมยอมรับว่าอยากจะอยู่กับเราและต่อมาแอฟได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่าเธอมีคนคุยแล้ว และไม่ติดเรื่องของอายุจะเด็กกว่า ก็ไม่มีผลต่อความสัมพันธ์ใดๆ จากคำตอบนั้นหลายคนก็แอบคาดเดากันไปถึงหนุ่มนนกุลทันที และจากการให้สัมภาษณ์ของนนกุลก็ดูมีอาการเขินเมื่อพูดถึงแอฟโดยบอกว่าเป็นพี่ที่สนิทที่สุด สนิทมากๆในตอนนี้ พร้อมบอกว่าแอฟเป็นคนน่ารักและสวยมากๆ จากคำตอบนั้นก็ทำให้แฟนคลับที่เชียร์ต่างดีใจกันหนักมาก และลุ้นให้ทั้งคู่ลงเอย และในวันที่เกิดความสูญเสียขึ้นในชีวิตของแอฟ ทักษอร หลังสูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ จะเห็นว่านนกุลเดินทางมาช่วยและคอย support แอฟในทุกๆวันของการจัดงาน จนถึงวันฌาปนกิจ โดยยอมทิ้งทริปญี่ปุ่นกับครอบครัว เพื่อจะอยู่ support แอฟรวมถึงครอบครัวของนนกุลก็เดินทางมาร่วมไว้อาลัยคุณพ่ออนุสรณ์ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งแอฟเคยให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ไว้ว่า กับนนกุลก็มาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย จริงๆเขาก็มาช่วยให้กำลังใจ มาให้เราอุ่นใจว่ามีเขาอยู่ตรงนั้น และในวันเกิดของแอฟ ทักษอรเมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมา นนกุลได้โพสต์ภาพคู่กับแอฟในโมเมนต์สุดน่ารัก แม้จะเขียนอวยพรวันเกิดแบบสั้นๆ แต่ทำเอากองเชียร์รู้สึกฟินหนักมากจริงๆ และเชื่อไปแล้วว่าทั้งคู่คบกันจริง และรอแค่คำตอบออกจากปากเท่านั้น และล่าสุด 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมาทำเอาแฟนคลับต่างกรี๊ดกันหนักมากจริงๆ เมื่อนนกุลได้ยอมรับแบบตรงๆไปเลยว่ากำลังคุยกับแอฟ ทักษอร ทั้งเล่าว่าตอนจีบแรกๆ กลัวกินแห้ว ตอนนี้คุยอยู่แค่คนเดียว สถานะแม้จะยังไม่ใช่แฟน แต่หากขอเป็นแฟนเมื่อไหร่ ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยาติดจรวดแน่นอน
ตอนนี้ผมพูดได้เต็มปากว่าผมคุยกับพี่เขาอยู่นะครับแล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยด้วยอยู่ตอนนี้ แต่เราทั้งสองคนยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนนะครับ เพราะว่า บังเอิญว่าผมกับพี่เขามีเป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องคำนี้มากๆนะครับผมแล้วก็ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเกิดวันไหนที่เราสองคนเลือกที่จะใช้คำว่าแฟนขึ้นมาเนี่ย ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยาเนี่ยติดจรวดแน่นอนนะครับ เพราะว่า
คือนนวางแผนไกลขนาดนั้นเลยเหรอลูก
แน่นอนครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ เราโตๆกันทั้งคู่แล้วเนาะแล้วผมก็เข้าใจว่า มันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะ ใช้เวลากันนานขนาด
อืม
นานขนาดนั้น เพราะเดี๋ยว พี่เขาไม่รอผม จริง ๆ หลังจากซีรีส์ถ่ายจบเนี่ยเราก็มีคุยกันตามภาษาพี่น้องเรื่อยๆเนาะแต่ว่าพอเรารู้สึกว่าได้ยิ่งคุยกับพี่เขาเราก็ยิ่งรู้สึกว่า ชอบพี่เขามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าจะให้บอกถึงว่าแบบเซนส์ความแบบขยับความสัมพันธ์อ่ะมันจากพี่กับน้อง จนพัฒนาขึ้นอ่ะ ถ้าให้รู้สึกชัดขึ้นจริง ๆ ก็น่าจะเพิ่งก่อนงานคุณพ่อพี่ได้ไม่นาน ก็อาจจะมีกลัวกลัวแห้วบ้างเนาะแต่สุดท้ายเราให้ความจริงใจเต็มร้อยครับ
ชอบแอฟ ทักษอรในความแอฟเป็นแอฟตรงไหน
ผมว่าเขา take care คนอื่นดีมากๆครับพี่เขาเป็นคนที่แบบใส่ใจทุกๆรายละเอียดของทุกๆคนจริง ๆ แล้วเราเห็นสิ่งนี้แล้วเราประทับใจในตัวพี่เขาตั้งแต่วันแรก
อืม
จนถึงทุกวันนี้เราก็ยังประทับใจอยู่ครับ มันก็จะเริ่มค่อยๆค่อยๆชัดมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ผมมีอาการป่วยเนาะระหว่างถ่ายทำแล้วพี่เขาส่งข้าวมาไม่ใช่ส่งข้าวดิส่งของมาเยี่ยมครับผมครับผมแล้วเรารู้สึกประทับใจแล้วจากนั้นเราก็เริ่มชวนค่อยๆคุยค่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับบอกตรงๆเนี่ย ไม่ได้บอกตรงๆครับไม่ได้บอกตรงๆคือเราก็แค่พยายามเหมือนกับชวนพี่เขาไปทานข้าว แล้วก็มีไปชวนไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ต้องผ่านด่านน้องปีใหม่ก่อนไหม
มีบ้างครับมีบ้างก็หมายถึงว่าแต่น้องปีเขาเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วครับเวลาเจอเหมือนกับน้องปีเขาเข้าได้กับทุกคนอยู่แล้ว ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับ ที่มีคนคอยเชียร์คอยสนับสนุนมากมากมายขนาดนี้นะครับ แล้วก็คือเราก็เป็นเหมือนกับคนธรรมดาธรรมดาทั้งคู่เนาะที่ก็ดีใจที่เหมือนกับว่าอย่างน้อยความชอบพอของเราสองคนมันทำให้ทุกๆคนยิ้มได้ ผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอะไรนะครับ สุดท้ายไม่ว่าจะวัยไหนหรือเพศไหนก็แล้วแต่มันไม่ใช่เรื่องผิดอะไร ถ้าเกิดเราเข้าใจกัน ผมว่ามันก็โอเคแล้ว พอมาถึงวันนี้ณวินาทีนี้ผมก็ หวังว่าจะไม่มีกำแพงนั้นเหลือแล้ว
อ๋อแผนนี้คือ
แสดงว่า
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปวิดีสาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ